เพื่อนเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2567 นะคะ เราพามาเก็บ เดินตลาดกรีนมอลล์
ก็เจออีกแล้ว
ตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 นะคะ บรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลล์ ก็คึกคืนนะคะ ก็จะสองฝั่งเราจะเก็บเอาตลาดผ้าไหมในโซนผ้าไหมแต่ละโซนนะคะ ออกมามากมายเลยนะคะทุกคนนะคะ ผ้าไหมมาแต่เช้านะคะ มีหมวกมี ชุดผ้าไหมให้เลือกมากมายในตลาดนัดกรีนมอลล์ผ้าพันคอราคาถูกนะคะ ดูนะคะก็จะมาฝั่งนี้ นะคะทุกคน แม่สวัสดีค่ะ เมื่อวานโชคดีกับเขาไหม
อ๋อ พอเดินถึงปุ๊บ
ไปเลยนะ
เดินไม่ทั่วร้านเลยถ้าเดินเดินทั่วร้านก็น่าจะได้อยู่นะร้านละชิ้นร้านละชิ้น
เดินไม่ทั่วเลย อื้อหือ
ไม่ได้
ศีขอรภูมินะคะทุกคน ไปโอเคนะคะ เราเดินมา สวัสดีค่ะ วันนี้ผ้าไหมเบานะคะทุกคนเพราะว่าผ้าไหมไปงานโอท็อปกันมากเลยนะคะ ผ้าไหมไปโอท็อป ท่าทางนะคะทุกคน มาชมบรรยากาศตลาดนะคะตลาดนัดผ้าไหมวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ นี่นะคะเพื่อนๆ
มีสี ที่นี่มัน
ผ้าไหมมาไม่เยอะนะทุกคน ไปโอท็อปกันนะ ผ้าไหมคุณสีนวลนะ นี่ค่ะ เขาหูหาแนมของไว้ให้แม่ด้วยเนี่ย
โอเคจ้าจ้า เออนี่
สวยมากเลยลายอะไรยาย
จ้า นี่ลายน้ำไหลจ้า
ลายน้ำไหล สีธรรมชาติเหรอ
น้ำไหลสีธรรมชาติ ทั้งพื้นทั้งตามเลย
อ๋อ
จ้า สาม
เมื่อวานไปหลบอยู่ตรงไหนล่ะ
อันนี้ราคา3เลยค่ะ
ลาสกาสามนะคะ
3,000
อ๋อ
เพราะมันเป็นสีธรรมชาติทั้งเครือทั้งตาม
โอเคค่ะ
จ้า
เงินหลอดยายเอ้ย อู้พอไมเซอร์ที่แค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานปลัดมา
อ๋อจ้ะค่ะ แต่ว่าทั้งพุ่งทั้งยืนมันหายากเลยครับ สีธรรมชาติ
อืม
แต่ถ้าบางคนเขาพูดรู้จักพูดก็ได้
อืม มันไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณสีหนูไปด้วย
อ๋อ
แต่พี่จะเก็บแต่ลายไหมก็พอนี่
จ้ะโอเค
สวยๆนะคะวันนี้ตลาดนัดผ้าไหมน้อยเพราะว่าไหมไปงานโอท็อปนะเพื่อนสี
เออใช่
ก็จะมีผ้าไหมให้ชมน้อยหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ เนี่ยอยู่ร้านนภาพัฒน์
อ่าทำ
สวัสดีคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาเยี่ยมนะคะวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ ค่ะวันอาทิตย์ใช่ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
โอเคค่ะก็วัน
ค่ะอันนี้แนะนำนะคะลายสับปะรดค่ะ
อ่ะ อ้าวโอเค
ลายสับปะรดค่ะเนี่ยสวยมากค่ะเนี่ยสับปะรดอยู่ตรงกลาง
ลายสับปะรด อืม
จ้ะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเส้นเนี่ยค่ะเนี่ยเขาทำงานละเอียดมากเลยค่ะจะเป็นไหมบ้าน
อืม
สีธรรมชาติเหยียบเหาะเนี่ยค่ะ
สีธรรมชาติเดียวพอแต่ไม่ได้ทั้
ค่ะ ทั้งพุ่งทั้งยืนไม่ใช่ค่ะเพราะเหยียบเหาะเนี่ยจะเป็นต้องเป็นมันต้องใส่ลายสลับซับซ้อน
งพุ่งทั้งเย็นไม่ได้ไหม อืม
เราทำเองไม่สามารถทำเองได้เนี่ยสั่งร้านร้านเขาก็ไม่ทำสี
อืมอืม
สีธรรมชาติเส้นยืนสีธรรมชาติให้ค่ะ
อื
จ้ะเพราะว่ามันยุ่งยากแล้วก็เส้นมันโปร่งขาดง่าย
มอืมอืม อ๋อค่ะใช่ใช่
ถ้าเรา ยกเว้นว่าเราจะทำเองถ้าทำเองก็จะได้แค่สามตะกอไปเหยียบเหาะไม่ได้อันนี้ลายตะขอ
อืม อืมไข่ตะขอนะคะ
ลายค่ะอันนี้ผ้าโฮลค่ะ
เมื่อวาน เดี๋ยวนี้ ท่านปลัดบอกว่าเมื่อวานเนาะให้ทำสี ธรรมชาติกันเพราะว่า
อืม
เคมี
ค่ะ
เสียสุขภาพท่านบอกงี้นะ
จ้ามีปัญหามีผลเรื่องสุขภาพใช่ใช่ค่ะใช่จ้าใช่
เป็นภัยค่ะเรื่องสุขภาพ ท่านมาก็เลยมารณรงค์เมื่อวานนะคะ
จริงดีจริง
ถ้ามาก็ดีนะมาตลาดผ้าไหมก็
อ่า ค่ะ
คึกคักขึ้นคึกคืนเมื่อวานก็ดีใจกับ
ค่ะ จ้ะ
ก็ทางในนามตัวแทนที่ถ่ายทำข่าวเมื่อวานก็ดีใจที่ท่าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเยี่ยมแล้วก็มาเรื่องสีธรรมชาติก็อยากให้
มาเลยค่ะ
คนผ้าไหม ทำผ้าไหมเป็นสีธรรมชาติกันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะทำลายลายเนี้ยค่ะเขามีลูกผู้ชายนะ
อืม
เออทำเขาช่วยแม่ทอผ้า
อืม
แต่มันไม่ใช่ทุกคนเด็กจะสนใจการงานผ้าไหมทุกคนค่ะ
อืมอืม
ที่หมู่บ้านก็มีลูกสาวคนหนึ่งที่ช่วยทำอยู่แต่ว่ามัน ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะบอกลูกให้ทำผ้าไหมได้เนาะ ค่ะมันขึ้นอยู่กับความถนัดของเขา
อืม ไปแล้วค่ะเพื่อน FC อันนี้ก็บรรยากาศตลาดผ้าไหมก็จะเป็นหลอมแหลมหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่า คงไปโอท็อปกันเยอะนะคะ ก็เลยเหลือมาประมาณนี้เนาะ
คือยิ้มจะบาทได้
คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะ เดินกลับแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเก็บผ้าไหมด้วยแล้วก็เก็บบรรยากาศตลาดให้ชมกันด้วยนะคะ ตลาดผ้าไหมสุรินทร์ ในวันนี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ ตลาดผ้าไหมนะคะทุกคนค่ะ เสื้อผ้าสวยๆ ผ้าไหมแล้วก็มาอาหารนะคะ ทุกคนอาหารนะคะ นี่มากมายคนก็เดินกันเยอะแยะนะ คนเดิน นะคะ
พวงพยอม
ภาพบรรยากาศตลาดนะคะ ฝั่งนี้ นะคะ ก็มีอาหารด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปจบฝั่งหน้าแล้วกัน โอเค ฟักทองยักษ์
ทองยักษ์ค่ะ ชิ้นละ20 20นะคะ
ยักษ์จริงๆ <laughs> โอ้ยพอกล้องจะได้ใหญ่แท้ปลูกเลยในใหญ่แท้ ค่ะผักนะคะทุกคน เนี่ยมุมไหนก็จะเต็มไปด้วยผักป่านะคะ ที่สวยทั้งนั้นเลยนะสี ผักติ้วเป็นผักพื้นบ้านเนี่ย มีเลือกมากมายเลย เดินทุกมุมเราจะ เต็มไปด้วยผักสีเขียวเลย หน่อไม้มะเขือ ผักนะทุกคน ผึ้งยังมีมาแอบหลบอยู่ตรงนี้นะทุกคน <laughs> แอบหลบผึ้งอยู่ใต้ต้นไม้นะทุกคนโอ้ยนะ คือตลาดผ้าไหมก็ออกมาก็จะมาเจอน้องช้างนะทุกคนเนาะ ก็มาเลี้ยงอาหารน้องช้างกันได้นะคะ เนี่ยทางเข้าเลยนะคะทุกคน วันนี้ช่องตะวันนันสาเราพาทุกคนทุกท่านมาเดินเที่ยวตลาดผ้าไหมชมตลาดกรีนมอลล์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ และได้รับความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนันสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ